สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมคอกแกะอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าทำไมถึงพามาชมคอกแกะอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนหน้านี้ช่วงหน้าแล้งเราจะเห็นคอกแกะโล่งๆ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน ก็จะมีการเพิ่มเติมออปชั่น โดยการใส่สแลมด้านข้างครับ กันฝนสาด อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนที่จะพามาดูเพิ่มเติมคือคอกนี้ครับ เราจะเห็นว่ามีคอกเล็กๆอยู่ด้านข้าง ว่าจำนวนสองคอก นี่ครับ เมื่อกี้นี้คอกใหญ่ อันนี้คอกเล็ก ถามว่าคอกเล็กๆนี้ ที่อยู่ด้านข้างนี้เอาไว้ทำไม เอาไว้ในกรณีที่แกะคลอดลูกออกมาหลายแม่ เราควรจะจับเขาแยก จับแยกจากคอกใหญ่มันนี่ ทำไมถึงจะต้องแยก เพื่อที่จะให้มันหาแม่หาลูกกันได้เจอ ถ้าอยู่คอกใหญ่บางทีแม่นอนลูกออกไปเดินเล่นแต่ก็หากันไม่เจอ เกิดใหม่ๆบางทีอาจจะไม่รักลูกเลยก็ได้ เพราะหากันไม่เจอแล้วไปผิดกิน แล้วถามว่า ในคอกนี้ อย่างตอนเนี้ยคอกที่แยกออกมามีแกะแม่แกะประมาณห้าตัว มันก็อยู่ของมันได้ครับ มันก็อยู่กันคนละมุม แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีตัวใดตัวหนึ่งหวง หวงนมไว้ให้ลูก แล้วพอลูกตัวอื่นเข้าไปใกล้ มันจะชน เราก็ต้องจับขังเดี่ยวอีก ครับ หรือถ้าออกมาออกลูกแล้วดูว่าไม่ค่อยรักลูกเท่าไหร่ก็ควรที่จะต้องขังเดี่ยวครับ การขังเดี่ยวนี้ก็ขังประมาณวันสองวันมันก็รักลูกแล้วครับ ก็จับมันขังไว้ด้วยกันเลย ให้มันอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ก็เอาน้ำเอาอาหารให้มันกินครับ นี่ครับเดี๋ยวพาไปชมลูกแกะนี่นอนอยู่นี่ อันนี้น้องเมฆหรือน้องหมอกไม่รู้ครับ เพิ่งคลอดเมื่อเช้า นี่คลอดโดยนี่ตัวนี้ครับ เจ้าสามสีของเรานี่เอง อืม อีกตัวหนึ่งอ่ะ ไปดูดิ ตัวหนึ่งอยู่ไหน นี่ลูกของสามสีเอง สามสีนี้เป็นแกะตัวแรกครับ จะขี้อ้อนหน่อย ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง น่าจะตัวนี้หรือเปล่า น่าจะตัวนี้ครับ นี่ ไม่ ไม่ใช่ ตัวนี้มีติ่ง โอ้ นี่นี่นี่พอดีเลย เราจะสังเกตเห็นว่า บางที นี่ ลูกแกะเกิดใหม่ ทำไมเจ็บตานี่นะครับ ดูดูกันชัดๆ เห็น เห็นมดไหมครับ นี่มดกำลังกัดตาเลย นี่ครับ สาเหตุที่บางทีแกะเกิดใหม่ตาเจ็บน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะมดกัดตา นี่นอนอยู่นี่ นี่ <laughs> น้องเมฆกับน้องหมอกเกิดเมื่อเช้านี้ ไอ้กระรอกวุ่นวาย อันนี้กระรอกเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ตอนเกิดใหม่ๆ ตอนนี้เป็นหนุ่มนะครับ ดื้อด้วย นี่ อันนี้น้องเมฆน้องหมอก เอ๊ <laughs> ลูก ลูกของน้องสามสี ก็ วันนี้ก็ นั่นนะครับ พามาดูว่า เวลาที่แกะออกลูกเยอะๆ เราควรจะทำยังไง เพื่อให้ดูแลลูกแกะอย่างง่าย เออทางนี้ทางนี้ พวกนี้มันจะขี้อ้อนครับ เพราะว่ามันเชื่อง อันนี้กระรอก ครับ สำหรับคลิปนี้เวลาแกะคลอดลูกใหม่เยอะๆ ควรทำอย่างไรก็ จบลงเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะ พามา จะพามาดูการศึกษาว่า มือใหม่ควรจะเลี้ยงกี่ตัวเลี้ยงยังไง รอติดตามชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย